สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ไปประชุมมา มื้อนี้ไปประชุมมาก็เรื่องเกี่ยวกับกองทุนเงินล้าน กองทุนเงินล้านนี่เป็นเรื่องของรัฐบาลแต่นายกโดนมาแล้ว เพราะว่าทุกรัฐบาลเพิ่นสิพาเราเฮ็ดทุกคนหั้นล่ะ ก่อนก่อนกองทุนเงินล้านก็แม่นแจกงัวบ่ฮึ อิหยังก็มีนาซาวารึอิหยังก็ว่าไปแล้วแต่แผนการของรัฐบาลสิบริหารมา ก็จนมาจากนั้นมาก็แม่นให้ไปเรียนพวกสร้างอาชีพคือพวกต้นกล้าอาชีพพวกอิหยังจั่งซี้นะ สร้างอาชีพให้คนให้บีบให้นวดให้ประชาชนไปเรียน ทุกรัฐบาลสิมีงานให้ประชาชนได้อบรม คันคนสนใจแท้ๆมีทุกรัฐบาลแต่โดนมาแล้ว แต่ก่อนก่อนกองทุนเงินล้านก็สิมีพวกกองทุนงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอิหยังก็ว่าไป ชาวบ้านก็ได้เงินมามาเฮ็ดโรงสีมาหยังจั่งซี้นะ ภายในหมู่บ้านเดะให้ประชาชนบริหารกันเอง กองทุนเงินล้านนี่ประชาชนก็บริหารกันเองต่อต่อกันมา บางหม้องก็เอาเงินไปลงทุนปุ๋ยมาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ก็ดีคือกันก็ดีคือกันต่างคนต่างชาวบ้านเราก็สิได้เฮ็ดเป็นการเงินการธนาคาร ให้ดอกเบี้ยภายในหมู่บ้าน แต่เขาก็เฮ็ดดีนะคะ เดี๋ยวยายจิตสิเอาลงให้เบิ่ง การประชุมมื้อนี้นี่ มันเป็นการส่งเสริมของความรู้ภายในหมู่บ้านนะ ระดับประชาชน เพราะว่าบ่ว่าการคิดดอกเบี้ย การเงินการเก็บ การเงินการเก็บการมาแบ่งผลประโยชน์ให้กัน มี เดี๋ยวยายจิตสิลงให้เบิ่ง ให้เป็นแนวทาง เพราะว่าบางคนสิคิดว่าประชาชนบ่มีความรู้แม่นที่ยายจิตเฮ็ดเพราะว่าหน่วยงานรัฐนี่ช่วยประชาชนมาแต่โดนแล้ว แต่สิ20 ปีแล้ว แต่ว่าบ่อนเพิ่นบ่ช่วยเดะช่วยทุกครั้ง แต่ว่าการถ้าแม่นการเริ่มต้นที่ตัวเรามันก็พอสำเร็จได้นะ แต่ว่าบางคนก็ไปอบรมมาแล้ว สมมุติว่าไปอบรม40 50 คน ก็สิมีคนเฮ็ดอยู่ประมาณห้าคนหกคน นอกนั้นบางคนเขาเจ้าก็เป็นงานที่บ่ถนัดเนาะ ไปอบรมมาแล้วก็บ่ได้ใช้อย่างเต็มที่ อยากบอกทุกคนรู้ว่า ประเทศเรานั่นน่ะพัฒนาคนมาแต่โดนแล้ว เราอย่าไปยึดติดว่าคนนั้นดีที่สุด คนนี้ดีที่สุดมันบ่แม่น ที่ว่ายายจิตเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเมืองไทยเราพัฒนาคนมาแต่โดนแล้วบ่แม่นแต่รัฐบาลใด แต่ว่ามันมีแผนการที่พัฒนาคนมาตลอด ก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าประเทศเฮาพัฒนาคนมา บ่แม่นว่าบ่มีความรู้ มีความรู้เบิด แต่ว่าเฮาสิเอาไปใช้บ่ เฮานำไปเฮ็ดบ่เท่านั้นเอง ถ้านำไปเฮ็ด บางคนก็นำไปเฮ็ด บางคนก็นำไปเฮ็ดจนรวย จนมีบริษัทเป็นของเจ้าของ บางคนก็บ่ได้นำไปเฮ็ด เพราะว่าการนำไปเฮ็ดมันก็แล้วแต่ดวง บางคนก็ได้ บางคนก็ขาดทุน ก็เลยเซากัน แต่ว่าถึงว่าการอบรมมีแต่โดนแล้ว ที่ยายจิตมาพูด บ่ได้มีคนใดคนหนึ่งเก่ง บ่ได้มีคนใดคนหนึ่งดีเกินไป ยายจิตจั่งอยากเอามาให้เบิ่งว่ามันมีแต่โดนแล้วยังที่ว่าการพัฒนาประเทศ บ่อยากให้ติดนายกคนใดคนหนึ่งว่าคนนั้นเก่ง คนนี้เก่ง บ่มีไผเก่ง แต่ละคนคือทำงานตามระบบของเจ้าของทั้งนั้น ไอ้ที่เก่งทั้งหลายคือปากว่าเก่ง ไอ้ที่บ่ดีทั้งหลายคือปากว่าให้กันว่าบ่ดี ไอ้ที่ด่ากันคืออยากให้กันเสียหาย สรุปแล้วคือกันเบิด เพราะว่าเฮาเลือกผู้แทนไปเป็นตัวแทนของเฮา แต่เฮาลืมไปว่าระบบข้าราชการเขาทำงานต่อเนื่อง สส นี่ทุก 4 ปีไปเทื่อหนึ่ง ผู้ใดเลือกตั้งได้เนาะ ผู้ใดเลือกตั้งบ่ได้ก็บ่ได้ไป หั้นเข้าไปแล้ว เขาก็ต้องทำงานต่อราชการที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นระบบมาของเขาอยู่แล้ว จั่งบ่อยากให้มีคนคิดว่าคนนั้นดีที่สุด คนนี้ดีที่สุด เชื่อไว้ใจกันดีที่สุด จนบ้านเมืองวุ่นวาย บ่อยากให้เป็นตรงนั้นหลายกว่าที่ยายจิตตั้งช่องนี้ขึ้นมา จะให้ฮู้ว่าบ้านเมืองเฮาพัฒนามาตลอด บ่แม่นเดี๋ยวนี้ดอก แต่โดนแล้ว มันอยู่ที่โตของเฮา ว่าเฮาไว้ใจเขาบ่ ถ้าเฮาบ่ไว้ใจเขา เฮาซังเขา เขาเว้าอิหยังมาเฮาบ่ฟัง มันก็บ่ได้ ถ้าเฮาฮักเขา เขาชวนเฮาไปไสเฮาไปนำ ถ้าเฮามาปฏิบัติเฮาได้ เฮาก็ว่าเขาดี คนเฮามันอยู่ที่การศรัทธา ถ้าศรัทธาแม่นเขาสิบ่ดี เฮาก็ว่าเขาดี ถ้าเฮาบ่ศรัทธาแม่นเขาสิเว้ากรอกใส่หูเฮา เฮาก็บ่เอาของเขาไปเฮ็ด เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ยายจิตตาไปประชุมมาแล้ว ยายจิตตาก็สิเอาอันที่ว่าประชาชนได้อิหยังจากรัฐบาล เป็นมาแต่โดนแล้ว เขาเจ้าสามารถเฮ็ดกองทุนเงิน เฮ็ดอิหยังบริหารกันเองภายในนี้ได้ แสดงว่าเป็นคนมีความรู้ บ่จบสูงแต่เขาสามารถบริหารกันได้ สามารถคิดดอกเบี้ยให้กันได้ สามารถเป็นกองทุนได้ ยายจิตตาก็สิลงต่อไป มื้อนี้ไปอบรมมา เรื่องกองทุนเงินล้าน <coughs> เป็นมาแต่โดนแล้ว ก็ก่อนกองทุนเงินล้านก็มีคือกัน ทุกรัฐบาลผลักดันกันตลอด บ่มีไผดีที่สุด บ่มีไผชั่วที่สุด เพราะว่าคนบริหารก็คือคนบริหาร แต่ว่าคนปฏิบัติคือคนทำงานกับชาวบ้าน สวัสดีค่ะ